ข้าไม่ไป
อ้าว
เส้นไหมเทพธิดา
ล้างแค้นแล้ว เราได้ล้างแค้นแล้ว
เอ่อ
เออ เออ
เออ จะบาดเจ็บเหรอเป็นไรมากไหม
เออ
พี่เอียบ พี่เอียบ ท่านเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเจ็บเล็กน้อยนะ แต่เจ้าดูสิ มือเจ้าบาดเจ็บอะ
ข้าไม่เป็นไร
มนุษย์เงาปีศาจตายซะเถอะ
ใช่หนู เจ้าจะทำอะไร
รีบฆ่าเขาซะไม่งั้นจะไม่ทันการ
ไม่ทันการอะไร
เขาได้รับพิษเงาปีศาจ พิษอยู่ในกายของเขาหากปล่อยสักพักเขาจะเหมือนกับเสี่ยงอิงเทียนเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจ
เจ้าว่าไงนะเขาจะกลายเป็นเงาปีศาจเหรอ
ใช่ และยิ่งน่ากลัวกว่าเสี่ยงอิงเทียนนั่นอีกเพราะว่าพิษซียี่ในกายของมนุษย์จะสะสมเรื่อยๆเดิมจะเก่งกว่าเสี่ยงอิงเทียนอยู่แล้วแต่พอเจ้าเสียความเป็นมนุษย์ไปก็จะฆ่าทุกคนแม้แต่หญิงที่รักเจ้าก็ไม่ละเว้น
ไม่ ข้าไม่ต้องการให้พี่เอียบเป็นแบบนั้นน่ะ ข้าไม่ต้องการ
ใช่หนู
หืม
มีทางแก้หรือเปล่าบอกมาเร็วสิ
อืม หืม
ข้ายังมีเวลาอีกเท่าไหร่
ไม่มีเวลาแล้ว
ลิงเอ๋อ พี่ ทุกคน ข้าจะจดจำพวกท่านไปตลอดกาล
เออเออยิบใคร
นี่
เออ
ได้โปรด ลืมข้าซะเถอะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
อ๋อ ข้าข้า ไม่งั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้า อย่าให้ข้าต้องทำอย่างนั้นเลย ข้าไม่อยากเป็นปีศาจ
ข้ายอมตายด้วยมือของเจ้า ดีกว่าให้เจ้าตายต่อหน้าต่อตาข้า
พี่เอียบ ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ข้าจะช่วยท่านได้ยังไงอะ ข้าไม่อยากให้ท่านเป็นปีศาจ ใครก็ได้ช่วยที
เช่หนู
หืม
มีหนทางหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้แล้ว ใครใช้เขาเป็นเด็กกำพร้าเหรอมีแค่สายเลือดเดียวกันใช้วิชาช่วยเขาขับพิษในกายเขาออกตลอดสามวันสามคืนเพียงเท่านั้นถึงจะช่วยเขาได้ยุทธภพน่ะ ต่างรู้ว่าเอียบไคเป็นทายาทคนเดียวของลีกิมฮวง หลังจากเขาออกจากยุทธภพเอียบไคก็กลายเป็นเด็กกำพร้า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ